เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ก็เอาน้องแบมบิแอสต้าชุดว่ายน้ำมารีวิวกันหน่อยนะฮะ เป็นแบมในรูปแบบชุดว่ายน้ำในรูปแบบสีเขียวนะครับเกวนซี่สแตนเลตันใส่ SP 893 นะฮะ เป็น ตัวน่ารักตัวหนึ่งนะ เป็นตัวที่แรงมากๆด้วยนะครับ ไม่ใช่มีดีแค่น่ารัก ไม่ได้มีดีแค่เป็นชุดว่ายน้ำนะ แต่ว่ามันแรงมากๆด้วยครับสำหรับน้องแบมตัวนี้ ใส่ SP แล้วก็มีลิงก์ลดคุณธรรมแรง 14% เป็นลิงก์ที่ดีมีประโยชน์นะครับ ไม้ตายติดช็อตและแผลฉกรรจ์นะครับ ลิงก์ลดคุณธรรมแรง 14 ถือว่าเป็นลิงก์ที่เยอะสุดในเกมตอนนี้นะ ไม่รวมดาวแดงนะ เพราะว่าดาวแดงมันจะมีลิงก์2ลิงก์ แล้วก็มี 2 สถานะครับ ติดช็อตและแผลฉกรรจ์ครับโจมตีใกล้ครับ ค่ามอน 25 ตัวครับ ทีมปาร์ตี้บวกคุณสมบัติผู้สังหารเป็น 20% ด้วยนะครับ passive หลบฉุกเฉินบวก1ครับ แล้วก็ไม่ติดแข็ง 100% ครับ ขอบเขตแรง 20% skill กว้างครับ Ability ความเสียหายแรง 40 ไม้ตาย 60 ลดคุณธรรมแรง 14% นะครับ ฮิตบวก 2 ครับ เมื่อลงดันกิลคุณจะได้ฮิต 3 ทันที ฮิต 3 ถือว่าแรงนะ ฮิต 3 ติดสถานะอีก 5 วิครับ อารันคาติดสถานะได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เหมือนผมจะลืมบอกว่าเขาเป็นผู้สังหารอารันคาด้วยนะฮะ ความเสียหายถ้าโจมตีสีแดงบวก 10 แบบกิล 30 ครับ เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินครับ พุ่งได้กว้างครับทะลุกาสีแดงครับ เอาไว้ลงดันผู้กันได้นะครับ คุณสมบัติผู้สังหาร 30 แบบกิล 50 ติดสถานะแรงดันวิญญาณบวก 80 ฮะ โอ้โหฮิต 2 80 40 โอ้อีก 20 คุณสมบัติผู้สังหาร แล้วก็คุณสมบัติผู้สังหารกับท่าโจมตีสีแดงอีก ตัวนี้โคตรแรงครับ แรงมาก แล้วเมื่อลงดันกิลคือแรงสุดๆเลย ตัวนี้ น่าจะ ติดอันดับ พวก meta เหมือนกันนะฮะ แต่ตอนนี้ meta จะมีหลายตัวอยู่นะฮะ แบมตัวนี้ก็น่าจะติดนะ เป็นผมน่าจะให้แบมติดเหมือนกัน ถ้าลงดันกิวนะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ดันกิวก็คือแรงอยู่ดีอ่ะ มันก็ไม่ได้เบานะตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวใส่ของประเภทเพิ่มความแรงครับ แรงดันวิญญาณอะไรประมาณนี้นะครับ มีของกวินซี่ก็ใส่กวินซี่ไป นี่ผมเบิกเมื่อเลือดเต็มแรงขึ้น 25% แล้วก็ SP บวก 200 นะครับ ใน ability 15 และ 20 ก็มีของดีก็ใส่ของดีไปครับ อันนี้ ID รองผมไม่ค่อยจะมีของดีสักเท่าไหร่นะ ก็พยายามไล่เก็บผู้กันแล้วก็ อันนี้อยู่ ถ้ามี เกี่ยวกับควินซี่น่าจะดีครับ มันจะมีอยู่อันหนึ่งเข็มกัด อันนี้ก็ใส่ได้ แต่ว่าอันบนมันเพิ่มเป็นเลือดอ่ะ ก็แล้วแต่เราอ่ะ เราจะอยากได้เลือดไหม นี่เข็มกัดอันนี้ครับจะดีมาก ใส่ไปเลย ลิงก์ก็พวกลดความเสียหายแรงนะฮะ ลดคุณทำแรงไม่ใช่ลดความเสียหาย ลดคุณทำ ถ้าโจมตีแรง ถอยลดคุณทำดีกว่านะเพราะว่า เขามีความแรงในตัวอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวไปดูการเล่นของน้องแบมตัวนี้กัน น้องแบมน่ารักตลอดครับ ตอนล่างควินซี่มาก็ขายขาอ่อนตอนนี้ก็มาขายชุดว่ายน้ำอีกปัดโถ ขายดีจริง ไม่แน่ใจว่าจะวนมาอีกเมื่อไหร่นะแต่ว่ามันก็น่าเปิดนะสำหรับน้องแบมนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ skill หนึ่งรวบครับรวบใกล้ๆไม่ไกล ปึ๊บฮะ รวบเล็กน้อย ปึ๊บถ้าสามกว้างแบบทั่ว map ครับ ถ้าสองลักษณะ ผลักดันไปด้านหน้า skill ผมมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ1 2ไม่ค่อยเท่าไหร่3ถือว่าเป็น skill ปกติ แต่เขามีความแรงในตัวครับอันนี้ skill ผมจะมองว่ามันไม่ค่อยผ่านสำหรับผมนะ1ค่อนข้างกว้าง แต่ว่าไม่ใช่ skill ในดวงใจ skill ถ้าหนึ่งในดวงใจของผมมันต้องเป็น ยิง beam นี่เล่นจนจบแล้วลืมกดถ้าไม่ตาย เอาถ้าไม่ตายไปดูปึ๊บเซลฟี่หน้ากล้องครับจากนั้นเริ่มโมโห ไม่มีใครสนใจเราเลยประมาณนี้ครับ โอ้หัวใจทุบ ถ้าไม่ตายโคตรจะสวย เรียบร้อยครับก็ถือว่า ความแรง ability ค่อนข้างดูดีมากครับส่วน skill ค่อนข้างเป็นทางพอใช้ไม่ได้ดู ดีมากนะฮะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะฮะ ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละใครมีแบมเบเอต้าก็ถือว่าโชคดีนะตัวนี้แรงมากครับสวัสดีครับ